เดี๋ยวตักเส้นออกก่อน
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสาวสารคามพาเลาะพากิน มาอีกแล้วพี่น้องเลาะฝนมันตกเฮ็ดงานบ่ได้จ้าเลาะมาพ้อร้านขนมเส้นสดจ้าสาวสารคามเลยสิรีวิวให้พี่น้อง FC เฮาเบิ่งเนาะจ้าเนาะเพื่อผู้ใดอยากโทรมาสั่งได้เด้อจ้า ป้าพี่น้องเฮาไปเบิ่งกันจ้าเจ้าของร้านเพิ่นแล้ว ขออนุญาตบาดคำคุณแม่ละจ้า
สวัสดีจ้า ลูกค้าทุกๆคน
เอาผ้าออกก็ได้ค่ะ บอกเพิ่นได้อยู่ร้านอยู่ไส
เอาปิดอันนี้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวน้องออกไกลๆก่อน
จ้ะพี่น้อง
ขนมจีนเส้นสดของบุญเลิศ อยู่ตลาดบึงบัว ซอยเซเว่น คุ้ม9 30ซอยเซเว่นเข้ามาในที่ตลาดบึงบัวเจอกันที่นี่เลยค่ะ
อันผู้ใดสนใจมีการมีงานก็สั่งเพิ่นได้เด้อจ้า
เส้นสดทุกวัน จ้า
พี่น้อง สะอาดสะอาดค่ะ
สะอาดสดใหม่ทุกวัน
แนวเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดสแตนเลสเลยดิพี่น้องเพิ่นบีบแบบนี้เลยแล้วก็สิไหลไปพุ่นเนาะเจ้เนาะ
สั่งได้เด้อจ้าปีกและส่งมีงานบวชงานแต่งอย่างรับได้ว่าตั้งแต่50ถึง100โลนี่รับเบิดเลย
จำเบอร์โทรได้บ่ล่ะ <laughs> บอกเบอร์
087เบอร์โทรฝากเบอร์โทรหน่อยนะจ๊ะ0878429179ร้านขนมจีนเส้นสดป้าบุญเลิศจ้ะ
ค่ะเดี๋ยวสาวสารคามสิทิ้งไว้ใต้คลิปเนาะพี่น้องเบอร์โทรเจแล้วเนาะเจบุญเลิศ
ขอโทษเด้อจ้ะลูกค้าปิดปากไว้ช่วงโควิดไม่ให้ลูกค้าเห็นดอก
แม่นปลอดภัยไว้ก่อนเนาะจ้ะร้านเพิ่นได้สะอาดพี่น้องสาวสารคามมาเห็นพอดีเลาะไปทั่วเด้
<laughs> ปลอดภัยไว้ก่อน
<laughs> ไปพี่น้องไปชม
ขออนุญาตเด้อจ้ะบ่ได้คุยน้ำดีดอก
จ้ะห้ามสั่งเหรอพี่น้องบอกว่าเอาเส้นยาวๆห้ามเด็ดนะคะเอายาวเท่าไหร่ยิ่งดีเพิ่นสาวสดๆเลยพี่น้อง
เดินใหม่สดทุกวัน
เบิ่งเกแล้วเฮ็ด สาวสารคามคือบ่ได้
ได้บ่ล่ะ
ได้เบิ่ง งามงามค่ะงาม เพิ่นก็สิสาวสาวสาว <laughs> ไม่เห็นพอดีพี่น้องสาวสารคามกำลังมาว่าไปหาซื้อข้าวปุ้นมานะเห็นเพิ่นกำลังเฮ็ดสดๆเลยพี่น้อง
สวยทั้งเส้นสวยทั้งแม่ค้าละจ้า
ไป <laughs> นี่มันคือสาวสารคามไปใส่กระอยากทั้งคมสวยคมงามพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแล้วก็ฝากอุดหนุนด้วยนะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้สาวสารคามพะเลาะพากินล่ะกะให้แม่ค้าข้าวปุ้นน้ำพี่น้องตลาดบึงบัวเนาะแม่เนาะ
จ้า คุ้ม 9 30ตลาดบึงบัวติดกับเซเว่นค่ะ
พี่น้อง คุ้ม9 30ตลาดบึงบัวติดกับเซเว่น
ติดกับเซเว่นเข้ามาในซอยเซเว่นเจอร้านขนมจีนเลย
จ้ะเพิ่นบีบสดๆเลยดิพี่น้องสาวสารคามมาเห็นพอดีพอดีจ้ะ เพิ่นว่าอยากเอายาวส่ำใดก็ได้
สั่งมาโลด
สั่งเลยตามใจลูกค้าค่ะร้านนี้เพิ่นบ่ขัดใจลูกค้าแม่นบ่โอเค ตามใจลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นแพ็ค1 กิโล แม่นบ่แม่
อันนี้เป็นอันนี้2 โล
อันนี้อ่ะ
อันนี้1อันนี้ครึ่งโลนี้1 โลอันนี้2 โล
อันนี้ครึ่งโลแล้วก็อันนี้1 กิโลพี่น้องแบบนี้2 กิโล
5 โลนี่
5 โล
10 โลลูกค้าสั่งได้ทุกไซส์เลย
แต่ว่าสาวสารคามเอาไปโลนึงว่าหั่นพี่น้องมีทุกไซส์จ้ะ
มีทุกไซส์เลยจ้ะลูกค้าสั่งได้
บ่แพงมันบ่แม่โลประมาณ
บอ โลละ30ค่ะ
อันนี้เป็นเส้นสดพี่น้อง
เป็นเส้นสด
เพิ่นบีบสดๆเลยจ้ะ หรือว่าสาวสารคามเสียวอีกบ่หันเอาไปแล้วเด้พี่น้องเอาไปแล้วเอาอีกก้อนเอาอีก2 โลก็ได้คุณแม่ค่ะ นี่เอาอุดหนุนเราพี่น้องซื้อไปโลนึงแล้วจ้ะเห็นก็เลยว่า อุ้ยคือคิดฮอด FC แต่เพิ่นมากินข้าวปุ้นให้ไอ้ไทยให้เพิ่นเบิ่งพี่น้องเราก็สิไปเฮ็ดอยู่ฝั่งทางพุ่นล่ะจ้ะ สาวสารคามมาเห็นพอดี
ถ่ายได้นะจ๊ะ
ถ่ายได้เลยหนูเอาอีก 2 โลก็ได้
ให้ลูกค้าเห็นทุกขั้นตอนเลย
ค่ะ สดๆใหม่ๆทำให้เห็นเลยพี่น้อง ถูกใจก็เอาบ่ถูกใจก็ แม่นบ่แม่ เดี๋ยวก็สิพาพี่น้องย่างเลาะตลาดทางพุ่นนำเนาะพี่น้องว่ามีหยังแหน่ค่ะตลาดนี้มีของขายหลายอย่างอยู่จ้ะ
จ้า
สาวสารคาม บักเลาะอีหลีเลยเลาะมาพ้อของดี ซื้อนำคุณแม่อีก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวปิดปากก่อน
มาสิปิดให้
เอ๊ะกรรไกรเอาไว้ไหนเนี่ย
ข้าวปุ้นเส้นสดสั่งได้ผู้ใดสนใจผ่านไปผ่านมาอยู่ไกลคุ้มเก่าเด้อพี่น้องอยู่ซอยเดียวกับอันร้านลาบในห้อยเผือกเนาะแม่เนาะ
ให้ตักเส้นแป๊บนึง
ไปทางนี้ก็สิเป็นร้านลาบในห้อยเผือกพี่น้อง สาวสารคามก็ว่าสิแวะไปกินก้อยกินจุมันก็บ่ว่างจักเที่ยพี่น้องฝนก็ห่ำจ้ะ นี่อันนี้สาวสารคามจองแล้วว่าหันเอาไปโลนึงแล้ว มาพี่น้องมาผู้ใดอยากกินข้าวปุ้นสดๆสั่งได้พี่น้องเราไปพี่น้อง
ตักเบิ้งด้วยจ้ะ
เพิ่นเฮ็ดไปจังซี่ล่ะจ้ะ แล้วก็สิเอาไปพักใส่น้ำเย็น ถ้าใจบ่เย็นอีหลีก็เฮ็ดบ่ได้เนาะแม่เนาะ
จ้าต้องใจเย็น จังจะได้กินของแซ่บ
เส้นเหนียวนุ่มใหม่สดทุกวันค่ะ แล้วแต่ลูกค้าสั่งเด้อจ้าเพิ่นบีบตามใจลูกค้า บ่พอดิพี่น้องสาวสารคามมา เลาะไปทั่วทีปเห็นของดีๆก็สิถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
ห้ามื้อที่บ่พอก็คือเบิดก่อนตั้งแต่บ่าย 3ก็มีเด้อจ้ะบ่แม่นติดหนี้ลูกค้าเด้
เพิ่นขายเบิดไวพี่น้องต้องสั่ง
บางทีก็ บ่าย 3บางทีบ่ายโมงก็เบิดก็มี แล้วแต่
อันนี้สาวสารคามสิเอาไปฝากยายเต็งให้ยายเต็งเฮ็ดน้ำยาสู่กินพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้อง FC เฮาย่างเบิ่งมีเห็ดสาวสารคามไปพ้อเห็ดสดๆตลาดนี้มีของหลายเด้อพี่น้องบ่แม่นมีแต่ขนมเส้น มาชมมาแวะกันได้จ้ะมาซื้อขนมเส้นแล้วก็แวะซื้อเห็ดไปแกงอาหารบ้านเฮาหลายเนาะแม่เนาะ
จ้า อาหารอีสานลาบก้อย
จ้ะ ไม่ใช่มีแต่ขนมเส้นมีทุกอย่าง
มีเสื้อผ้ามีหยังครบเบิด
ค่ะ ถือว่ามานี่คุ้มเลยเนาะแม่
จ้า
<laughs> ทั้งเจทั้งแม่ได้สาวสารคามก็เลย
เด้อจ้าเด้อฝากเลยเด้อร้านขนมจีนเส้นสดตลาดบึงบัว
ค่ะ
คุ้ม9 30ติดกับเซเว่นเชิญที่นี่เลยค่ะ
ค่ะ สาวสารคามซื้อไปฝากยายเต็ง3
ขอบค่ะ
โลพี่น้อง ว่าหันเอาไปโลนึงเนาะจ้ะเนาะ
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะฝาก
ค่ะ
ไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามน้องอะไรนะ
สาวสารคามพาเลาะพากิน
สาวสารคามพาเลาะพากิน
ค่ะ ซื้อข้าวปุ้นแล้วๆมาเห็นเห็ดงามงามตลาดเดียวกันนะจ้ะของป่าเยอะแยะพี่น้อง ผู้ใดสนใจ นี่นะแม่ค่ะเบิ่ง เห็ดฟางนี่นะบ่แพงนี่เนาะ ซื้อเป็นหนึ่งเอาให้จักโลแน่เจ๊ แม่น เสียไปอันเสียเอาไปหนึ่งให้บ่าวสมานกินพอได้รอนอนน้ำพี่น้อง <laughs> สาวสารคามอยากแต่น้ำอันเดียวนี่ละจ้ะอุ้ยครบเลยนี่
ขอบคุณน้ำยานางค่ะ
มีหอดน้ำยานางพี่น้อง40 บาทมีทั้งเห็ดทั้งน้ำยานางแล้วก็ มีโอ้ยไปหอดแกงกินได้เลยตัวนี้
แม่ชุดแกง
มหันเจคือบ่บอกเอามื้อนี้
เอา
สาวสารคามหลายใจอีหลีพี่น้อง อู้คุ้มค่าเลยนี่
มันถูกมันถูก
เนาะ
แม่นคุ้มค่า
คุ้มค่าอีหลีได้เฮ็ดได้ครบ
อุดหนุนด้วยค่ะเด้อ
บ่เป็นหยังสาวสารคามถ่าได้มักเลาะอยู่แล้ว เลาะมาพ้อของแซ่บของนัว พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าเบิ่งซื่อๆเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ เบิ่งแน่ผักขานี่ <laughs> เว้าสาวสารคามของสิล่ะเว้านัวหัวม่วนพี่น้องมีแต่ของสดๆจ้ะ แม่ค้ามีแต่ผู้สวยๆเด้อจ้ะ <laughs> มักเลาะ มักเลาะเลาะมาพ้อเพิ่นสาวปู้พี่น้องร้านขนมจีนอยู่ข้างหลังกันไปอีก ของสดหลายจ้ะตลาด ตลาดใหญ่มาก จ้ะ
ขอบคุณ
โอ้120 บาทได้เยอะนะเนี่ยแต่ว่าสนใจนี่แม่พี่น้องสาวสารคามสนใจ40 บาท
มื้อหน้าจะมาอุดหนุน
40 บาทมีทั้งเห็ดทั้งน้ำยานางทั้งผักแข้งผักขา <laughs> ผักแข้งผักขาไปพี่น้องนี่เด้อหนาแม่ค้าร้านนี้ได้อจ้าเด้อจำได้ว่าพี่น้องไปต่อจ้าน้องเอ้ยแม่ค้าสาวสารคามร้านนี้เห็นสาวสารคามมาแล้วก็ตื่นแล้วเด้ ไปอันสั่งอันของเอาอันผักสะระแหน่ให้แหน่คืองามแท้ ผักอันนี้คืองามแท้เนาะนี่เบิ่งพี่น้อง ผักก็สดงามอีหลีเด้จ้า สดแม่ค้าก็สวยค่ะดู สวยอีหลีพี่น้องตลาดนี่ สาวสารคามเป็นคนจังซี่ล่ะจ้ะปุงปุงปังปังเห็นหยังก็มีแต่ของงามไทยพี่น้องเขาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เห็นของงามบ่ได้ เบิ่งแน่เห็นแม่ค้างามก็เห็นไทยเด้พี่น้องเพิ่นบ่ให้ถ่ายก็ถ่ายแล้วเด้นี่ถ่ายแล้วเด้นี่บ่ให้ถ่ายก็ซ้ำเด้นี่ อันกำเท่าไหร่จ้า
5 บาท
ผักอัน ผักสลอตัวนี้ พี่น้อง <laughs> ผักสลอ ผักสลอสะเลผักสะระแหน่พี่น้องต้นหอมบ่มีบ่
มีจ้ะ
ผักติ้ว
ติวบ่มีของ
สร้างว่าแต่พี่น้อง สาวสารคามมาซื้อในมาท่มมื้อนี้ลักทายเลยเราบ่ให้ทายทายเลยพี่น้องบ่เล่นซื่อจ้าขออนุญาตเพิ่นแล้วผักงามอีหลีดิพี่น้องผักงามงาม
กำละ5
เอา20 บาทนะเอาต้นหอม
เอาต้นหอมอย่างเดียวบ่
จ้าผักชีเอากำเดียวก็พอ ต้นหอมพี่น้องสาวสารคาม เสียไปกินกับข้าวปุ้น
อันนี้เอา20 บาทเนาะ
จ้า
แล้วก็
เอาผักชีจักกำ
ผักชี เฉยๆบ่มีมีแต่
ก็นั่นแหละบ่เป็นหยังร่วมกันได้
นี่ปะ หนูเอาให้
มายามใดมาท่วม
นี่เอาจักบาท อันนี้กำละ5 บาท
เอา5 บาทก็พอแล้วเพราะอันนี้บ่ค่อยใส่ปานใดจ้ะ พี่น้องไป ของกินครบแล้วพี่น้องก็สิลาพี่ลาน้องนำร้านผักงามๆนี่เลยจ้าแม่ค้า
แกขึ้นมาทันแล้วเลยค่ะ
แม่ค้าแม่ค้าแม่ค้าเราขืนอยู่
เขินนะคะไทย
นี่แหละ แม่ค้าก็สวยนะ
เขิน
พี่น้อง
ขาหน่อไม้โลสิ
ข้าวปุ้นเอาไปพันข้าวปุ้น พอกันชิบหนาพี่น้องถ้าเราหาของกินได้อีกแล้วพี่น้องได้ทั้งข้าวปุ้นได้ทั้งเฮ็ดได้ทั้งผัก พอกันชิบหนาจ้าบ๊ายบาย